สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda Civic นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางโตโยต้ารุ่น Proxes Comfort 2S นะคะ ลูกค้าไซส์ 225/40 R18 นะคะ ยางตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกเคลมเส้นใหม่ฟรี 60 วันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนยางกับทางร้านของเราครบ 4 เส้นนะคะ ทางร้านของเรามีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โลนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda Civic ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางโตโยต้ารุ่น Proxes Comfort 2S นะคะ ลูกค้าไซส์ 225/40 R18 นะคะยางตัวนี้นะคะเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้ามีรับประกันบาดบวมแตกเคลมเส้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี 60 วันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกที่จะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเรานะคะ ลูกค้าตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระราม 5 นะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ